คลิปนี้เราพูดคุยกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ ติดตามข่าวกันแล้วก็ตกใจเหมือนกันเนาะกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้อง ทหารนะคะที่ปกป้องประเทศของเรา แล้วก็ส่งกำลังใจให้คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ระเบิดนะคะ จากเหตุการณ์ที่ ประเทศ กัมพูชา ยิงระเบิดมาที่เราเนาะ ก็เป็นอะไรที่น่าตกใจอะแล้วก็เป็นแถบภาคอีสานด้วยอะจิ๊บก็ตามข่าวอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูละเอียดหรือลึกอะไรนะคะ ก็ ภาวนาส่งกำลังใจให้ทุกคนอะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ส่วน อะไรที่มันเกิดไปแล้วอะ จิ๊บก็ ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ที่เสียหายด้วยนะคะ และ ขอส่งพลังงานดีๆให้แล้วกันเนาะก็เวลานั่งสมาธิก็จะแผ่พลังงานให้นะคะ ช่วยเท่าที่เราจะสามารถช่วยได้นะคะทำในสิ่งที่เรา สามารถทำได้ ถึงแม้ ใครจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอะแต่เราก็ อะไรที่เราสามารถทำได้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เราก็ทำให้นะคะ ส่งกำลังใจอะไรก็ส่งกันไปนะคะทุกคน สำหรับใครที่มีข้อมูลต่างๆก็ อย่าแชร์อย่าโพสต์กันนะคะทุกคน save ต้อง save ด้วยเนาะ save เจ้าหน้าที่ save อะไรอะที่ที่เขา แหล่งที่เขาแบบ อยู่เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละเนาะเพื่อความปลอดภัย เราก็ให้กำลังใจแล้วก็ทำในส่วนที่เราสามารถทำได้ แต่อย่าไปแชร์ไปโพสต์นะคะ เหมือน มันจะไปแบบ ประกาศเกินไปว่าพิกัดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันอันตรายเกินไปนะคะสำหรับ มันจะเป็นการบอกจุดบอกพิกัด คู่ต่อสู้เกินไปเนาะโอเค ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจเหมือนกัน แล้วก็อยู่แถบภาคอีสานด้วยเนาะทุกคนแบบว่า แอบเป็นห่วง <laughs> แอบเป็นห่วงคนที่บ้านแอบเป็นห่วงคนในครอบครัวเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ ติดตามข่าว สถานการณ์กันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกอย่างสงบโดยเร็ว แล้วก็ไม่มีใครที่ต้องบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ทุกชีวิตมีคุณค่ามาก เรามา นั่งสมาธิแผ่ให้ คนที่ล่วงลับกันหน่อยเนาะ คนที่บาดเจ็บ คนที่ล่วงลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แผ่พลังงานให้ พี่ๆทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนของเราเนาะ ให้เขาได้รับความปลอดภัยกลับมา เขาจะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสมาธิแผ่พลังงานออร่าให้กันนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอเชื่อมต่อกับพลังงานเบื้องบน พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานละเอียด ขอแสงออร่าส่งลงมาที่ตัวข้าพเจ้า แสงออร่าสัมผัสที่ตัวข้าพเจ้าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ไหลผ่านจักระทุกๆจักระ ทั่วทุกอณูเซลล์ ขอแสงออร่านี้ชำระล้างสิ่งสกปรก สิ่งมืดดำ อุปสรรคปัญหา ที่มีอยู่ในตัวข้าพเจ้า และไหลลงสู่ผืนดิน ขอแสงออร่าส่งกลับมาจากผืนดิน เข้ามาที่ตัวข้าพเจ้า ไหลรวมกับแสงออร่าจากเบื้องบน ขณะนี้ข้าพเจ้าเป็นท่อพลังงานกลวงๆ ที่รับส่งท่อแสงออร่า แสงที่เป็นแสงแห่งความรักไร้เงื่อนไข แสงที่บริสุทธิ์ แสงแห่งเมตตา แสงแห่งการเยียวยารักษา แสงแห่งความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ไหลเวียนอยู่ในตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะแบ่งปันแสงออร่านี้ออกไปให้กว้างใหญ่ไพศาล ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ทั่วทั้งแสนหมื่นโกฏิจักรวาล ข้าพเจ้าขอแผ่แสงออร่านี้ออกไปให้กับเหล่าครุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกภพทุกภูมิของข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับแสงออร่านี้โดยทั่วกัน เมื่อพวกท่านได้รับแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุข มีญาณบารมีที่สูงขึ้น ขอพวกท่านทั้งหลายร่วมอนุโมทนา แผ่แสงออร่า ออกไปพร้อมกับข้าพเจ้า ให้กว้างใหญ่ไพศาลมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าขอแผ่แสงออร่าออกไป ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามไทยแคนโบเดียในครั้งนี้ ไม่ว่าจะยังมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ผู้ใดที่ได้รับผลกระทบ ผู้ใดบริสุทธิ์ ขอให้พวกเขาได้รับแสงออร่านี้เป็นเกราะป้องกันคุ้มภัย ให้พวกเขาปลอดภัย ใครที่ได้รับบาดเจ็บก็ขอให้หายจากการบาดเจ็บ ส่วนผู้ที่ล่วงลับแล้วก็ขอให้พวกเขาไปสู่ภพภูมิที่ดี อยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นสูงขึ้น หลุดพ้นจากความเจ็บปวดทุกข์ทรมานทั้งหลายทั้งปวง ขอแสงออร่านี้แผ่ออกไป ปกป้อง พี่น้องชาวไทย ขอให้พวกเขาปลอดภัย หลุดพ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอแสงออร่านี้ปกคลุมคุ้มครอง พี่น้องทหาร ที่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนไทย ปกป้องคุ้มครองคนไทย ปกป้องประเทศชาติ ขอให้พวกเขาได้รับแสงออร่านี้เป็นเกราะป้องกันภัย ขอให้เขาทั้งหลายและครอบครัวจงปลอดภัย ขอให้สถานการณ์ที่เลวร้ายกลับมาดีขึ้น ขอให้ทุกอย่างเบาทุเลาลง ขอให้ประเทศไทยปลอดภัย ขอแผ่พลังงานออร่านี้ให้ปกป้องคุ้มครอง พ่อหลวง ขอปกป้องประเทศผืนแผ่นดินไทย ขอแสงออร่านี้จงปกคลุม ทั่วพื้นแผ่นดินไทย ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาลที่ส่งแสงออร่า ที่เป็นแสงแห่งความรักไร้เงื่อนไข แสงแห่งความเมตตา แสงแห่งการเยียวยารักษา แสงแห่งการปกป้องคุ้มครอง ขอบคุณ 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 ค่ะทุกคนเราก็ส่งกำลังใจนะคะ ส่งพลังงานดีๆออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ สิ่งที่เราทำได้ จะเล็กจะน้อยจะมากจะมายตามกำลังที่เรามี เราก็ด้วยความเป็นคนไทยเนาะเราก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็ช่วยๆกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านไพ่กันต่อนะคะ